Blah blah.
วันนี้ผมจะมาแนะนำ
อิหยังวะ
วิธ
อิหียังวะ
โฆษณาที่เด้งในมือถือ
อย่าหาทำ
ปกติแล้วเนี่ย โฆษณาที่เด้งขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจาก
อิหยังวะ
อีหยังวะ
โคม Google และแอป และแอปที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับโอเคเราจะมาเริ่มตรง ส่วนโคมก่อนเลยนะครับ เข้ามาในหน้าโคมนะครับ กดลงไป กดสามขีดข้างบน ลงมาที่ตรงตั้งค่ากดเข้าไป นะครับ แล้วก็ มาดูคำว่า ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เริ่มต้นที่ความเป็นส่วนตัวและและความปลอดภัยนะครับ เข้ามาตรงหน้า ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ มองสามเหลี่ยม ตรงคำว่าชั่วโมงที่แล้วนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็นตั้งแต่ต้น หลังจากนั้น ก็ให้มาติ๊ก ข้อมูลแบบฟอร์มที่ป้อนอัตโนมัติอัตโนมัติติ๊กนะครับ การตั้งค่า เว็บไซต์ติ๊กนะครับ ส่วนรหัสผ่านที่บันทึกไว้เนี่ย ผมคิดว่าเราควรเก็บไว้ก่อน แต่ถ้าในกรณีที่เป็นมากๆจริงๆจนไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย ก็ให้ค่อยมาติ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดล้างข้อมูลเลย ล้างเลยนะครับโอเค รอสักครู่นะครับอาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่ง เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาเข้าตรงส่วนที่เรียกว่าคุกกี้ของบุคคลที่สาม ให้บล็อกคุกกี้ของบุคคลที่สาม ตรงนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ กลับมาด้านหน้า ก็จะมาในส่วนการตรวจสอบความปลอดภัย กดเข้าไปนะครับ ดูด้านล่างนะครับ อันนี้จะสแกนเรื่องความปลอดภัยนะครับก็กดสแกนเข้าไปเลย แสดงว่าปลอดภัยนะครับ กดกลับมาหน้าจอ มาดู หัวข้อคือการตั้งค่าเว็บไซต์กดเข้าไป มาดูคำว่าการแจ้งเตือน ตัวนี้ให้กดมาทางซ้ายนะครับ กดมาทางซ้ายนะครับ โอเค แล้วมาดู ป๊อปอัพและเปลี่ยนเส้นทางกดเข้าไป เหมือนกันนะครับ กดเข้ามาด้านซ้ายซ้ายมือนะครับ เสร็จแล้ว เสียง เสียงไม่เอานะครับ เอาเป็นตัว โฆษณา โอเค โฆษณานะครับ กดเข้าไป ขยับไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ โอเค ในส่วนของโคมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเข้ามาหน้าจอได้เลยนะครับ
มามีพรุ่งนี้เหรอพี่
บางพรุ่งนี้ครับ
ขอบคุณครับ ตุ้มส้นเสาหนึ่งหัน เออ อ่ะกระบะขั้นออกไปหนึ่งหันดีบ่มีอันหม้อไฟอยู่ทางนี้ เลือกเวลาที่จะบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่สาม บล็อกขณะใช้โหมด บล็อกขณะใช้โหมด ไม่ระบุตัวตน บล็อกตลอดเวลา เว็บไซต์สามารถใช้คุกกี้เพื่อดูกิจกรรมท่องเว็บของคุณในเว็บไซต์ของท่านเท่านั้น เรียบร้อย ความเป็นส่วนตัวโฆษณาเสร็จสิ้น ก็มีด้วยประการฉะนี้